การเติมลมยางเนี่ย เราต้องเติมแบบมีเทคนิค อย่างแรกเทคนิคคือเราต้องเติม เองเขาเติมฟรี หรือเติมลมยางถ้าคุณไปเติมร้านยางนี่ถ้าคุณไม่ได้ไปใช้บริการเขาเนี่ย เขาคิดตังค์20 บาทนะ ที่ร้านปะยางเนี่ย แต่ถ้าบีควิกอะไรคอกพิทอะไรพวกนี้เขาไม่คิดเงินฟรี แต่บางทีเขาก็ อาจจะยุ่งยุ่งอยู่คุณต้องรอเขาว่างอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราเติมฟรีเองเนี่ยถ้าเราในสภาวะเราไปต่างจังหวัดหรือว่าเรา ไม่มีคนช่วยเหลือดูแลเราอะไรเงี้ย ถ้ารถเราวิ่งมา ร้อนๆอย่างเงี้ย เอาเย็นหรือร้อนก่อนดีเราเอาเย็นก่อนแล้วกัน เราเย็นอยู่สมมุติว่ารถน้ำหนัก อย่างคันที่เราใช้อยู่อะถ้าเรารู้น้ำหนักรถนะของเราเนี่ย 1,500 กิโล เราจะเติมระหว่าง30ถึง32ถ้าเราเติมประมาณ30เนี่ย เรามีความรู้สึกว่า ความคิดเรานะเรามีความรู้สึกว่ารถอ่ะมัน นิ่มไปเพราะว่าน้ำหนักรถมันเยอะ แล้วเราก็กันเอาไว้เราก็กักไว้ไปเพิ่มไปอีก2 ปอนด์คือ32เราเติม4 ล้อเท่ากันหมด แล้วเราเลือกตอนอากาศที่เย็น อากาศที่เย็นหมายความว่าไงคือตอนเช้า หรือตอนกลางคืน แต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เรามีธุระออกมาเราจะไปกลางวันอย่างเงี้ย สมมติว่าเอาเรากลางวันนะ แล้วเราก็เติม เราสมมติเราเติมไป32เราก็อัดเข้าไปเลย34ถ้ารถกำลังร้อนอยู่อัดเข้าไป34เวลามันเย็นคลายตัวโดยประมาณก็จะคลายมาเหลือ32 32แล้วระหว่างที่เราเติมเนี่ย จุกยางอะไรพวกเนี้ย เมื่อเราเปลี่ยนยางเราควรจะให้แกนยางอ่ะเราควรจะต้องให้เขาเปลี่ยนตัดทิ้งไปด้วย เพราะแกนยางตัวเนี้ยมันมีอายุหลังๆมาประสิทธิภาพไม่ดีเลยแกนแท่งที่ว่าสปริงที่เติมยางเข้าไปอ่ะ เราจะพาไปดูของจริง ส่วนถ้าเรารถพวกรถบรรทุก พวกเนี้ย บางคนเขาก็เติม40 50เลย มันต่างกันอยู่ที่ประเภทของรถนะเรามันไม่เฉพาะเจาะจงต้องเติมทุกคันนะว่า30แต่ถัวเฉลี่ยในตามร้านยางเขาก็จะเติม30ทุกคัน แต่ถ้าบรรทุกหนักๆอย่างเงี้ย เอาไม่อยู่ ยางบรรทุกเขาจะ40 50นู่น40 50เลย แล้วเราการเติมลมยางเนี่ย ถ้าเราเติมเราต้องดูอายุของยางเราด้วย แต่ถ้ายางเราใช้ถึงช่วงปลายๆแล้วนะ จะบอกให้ฟังนะเนี่ยนี่เคล็ดลับเลยนะครับ ถ้าใช้ถึงปลายๆถึงประมาณปีที่3ปีปีที่4ปีที่5เนี่ย สมมติเราเติมสักถึง32อยู่เรื่อยเนี่ย เราอย่าไปดันถึง32ขึ้นไปนะ เพราะยางมันเริ่มแข็ง แข็งเหมือนหิน พอมันแข็งเหมือนหินเนี่ย มันก็จะร้าว พอมันร้าวเราไปเติมลมที่มัน แรงดันที่มันเยอะ เราควรจะย่อลงมาเลยปกติ32ถ้าช่วงปลายๆเราเติมสัก30 31อย่าให้เลย32แต่ต่ำ32ลงมาช่วงปีที่4ปีที่5เราจะไปนี่คือเป็นจะยืดอายุให้เราประหยัดเงินโดยที่ว่าเราบางทียางเรา เริ่มจะเสียแต่ยังไม่เสียใช่ไหมบางทีไถได้อีก2ปีปี2ปี แต่ถ้าเราไม่รู้เราไปเติม32 34มันแข็งเป็นหินไงครับ คุณไปอัดมันแรงแรงมันก็ยิ่งขยายมันก็โอกาสมันก็จะปริมากขึ้น เคล็ดลับของเราเนี่ย เรามีเคล็ดลับของให้ ไม่ต้องเสียตังค์ใช้ตังค์โดยที่ว่ามีประโยชน์และมี ความคุ้มค่า ทีนี้เราไปลงไปดูเติมทีนี้เราไปเติมของจริงเลยครับ การเติมลมเนี่ย ตอนนี้มัน32ถ้าเราเติมเองอย่างนี้ใช่ไหม เราจัดเลย เราจัด32เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย สิ่งที่เราไอ้ตัวเนี้ย มันต้องหมั่นเปลี่ยนทุกครั้งนะถ้าเราเปลี่ยนยางเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยหลังๆมันออกมามันชอบฉีกตรงเนี้ยแล้วมันทำให้รั่ว บางทียางใหม่แล้วไม่ได้เปลี่ยนตัวเนี้ยเราเจอมาประมาณ 4-5 ล้อแล้ว โดนตัวเนี้ยบางทีช่างเขาลืมเปลี่ยนหรืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนคือตัวสปริงตัวเนี้ย ตัวนี้จะเสียเร็วมากปี2ปีบางทีพังแล้วนะพังก่อนหลังๆตัวนี้ไม่ได้คุณภาพเลยแล้วเราก็กดเข้าไป อย่างรถเราอย่างที่บอกอ่ะโอ้โหมีอุณหภูมิมี29เรากดเข้าไปเลย เราซัด32พอ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้เราวัดได้ 35.5 35.5เราเพิ่มไปดีกว่า เราเพิ่มไป34ไปเลย เพราะมันแดดมันร้อนเรา34เลย เราเติม34เลย เพราะมันร้อน คือ อุณหภูมิตอนนี้มันร้อนไงอุณหภูมิมัน 35.5 เราก็เติมเผื่อไป2ปอนด์ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลามันเย็นใช่ไหมอุณหภูมิเย็นก็จะเหลืออยู่32ตามที่เราต้องการ อันนี้คือระบบถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือไม่มีใครช่วยเรา เราจำเป็นจะต้องเติม เราจำเป็นจะต้องมีความรู้ครับ อย่างที่บอกแล้วถ้ายางเก่าอ่ะ ยางเก่าเราอย่าไปอัดแน่นยางเก่าเราต้องลดจำนวนที่เราเติมอยู่ประจำ ถ้าเราอัดแน่นนะมันแตกลายงาหมดเลย พังหมด ถ้ายางเก่า เนี่ยเวลาเครื่องเย็นมันก็จะอยู่ตามที่เราต้องการคือ32 มีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเรา วิ่งต่างจังหวัดเนี่ย คือ เราจะไปอัดลมแรงมากไม่ได้การวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย บางครั้งเราต้องเผื่อไว้ เพราะว่า มันมีแรงดัน อย่างถ้าอยู่ในกรุงเทพอ่ะเราวิ่ง เราเติมบางที32 34ไปเพราะเราวิ่งช้ามันไม่มีผลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราวิ่งต่างจังหวัดอ่ะมันขยายตัวไม่ได้ต่างจังหวัดต้องเป๊ะๆเลยนะต่างจังหวัดจะ อย่างน้อยก็ต้องมีสัก30ถึง32อย่างรถประเภทนี้ ไม่ควรเติมเยอะ แรงดันอากาศมันดันขึ้นอย่างมาก ที่เราเติม34เพราะอากาศภายนอกมัน 35.5 อุณหภูมิในรถมันมีที่วัด เรื่องราวของการเติมลมเนี่ย ที่บอกเราต้องรู้อายุของลมเราด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่เราอยากจะเติมเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าอายุเก่าแล้วเนี่ยอย่าเติมมาก ยิ่งมากยิ่งระเบิดง่ายแต่ถ้าใหม่ๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าประมาณอย่างที่บอกถ้า 4-5 ปีไปแล้วอย่างเงี้ย 4-5 ปีไปแล้วถ้าเราไปเติมเยอะหรือว่าเติมพอดี เลยแหละ เลยเก่ามากๆไม่ควรถ้าเป็นรถยนต์นะรถเก๋งนะไม่ควรเกิน30เข้าปีที่4แล้วถ้าเรายังตังยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนหรืออะไรพวกนี้นะอย่าไปเติมตามที่กำหนดที่เราเติมเลยอย่างนั้น รับรองเราเคยทำมา พอไปเติม สมมติว่าเคยเติมอยู่32ใช่ไหมแล้วเข้าปีที่4ปีที่5นะมันปีหมดเลย ทำให้ต้องทิ้งก่อนกำหนด ก็คือยางมันแข็งหมดสภาพ การเติมลมต้องดูยางด้วยว่ายางใหม่หรือยางเก่าไม่ใช่เอาแต่อารมณ์ที่อยากจะเติม อันนี้ประสบการณ์ที่ว่าเราใช้รถจำนวนเยอะขับมามากหลายรุ่นหลายยี่ห้อ พอมีประสบการณ์ ไอ้มันก็ไม่มีอะไรมากบวกก็เพิ่มขึ้นไปลบก็ลดลงมา เห็นไหม แต่มันเราก็ต้องคอยดูด้วยนะมันตั้งขนาดความดันโดยกำหนด ต่อสายยางเสร็จแล้วเขาจะบอกวิธีการใช้ให้ได้ยินสัญญาณแล้วค่อยดึงออกมาเสียบก็ติดๆอย่างเมื่อกี้ วัดความดันเราเสียบลงไปมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ความดันที่เท่าไหร่ มันไม่มีอะไรมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเรามาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เรา บางที เราเติมตรงนี้ไปนะแล้วถ้าเกมันเสียมันไม่หยุดเลยนะ คือมันไป60 70 80เราต้องคอยดูเราต้องมีความรู้คอยกด เราดูยางด้วยนะบางทีมันไปขึ้นหรือว่าเกมันเสียบางทีมันอาจจะ32แต่เกมันพุ่งไปถึง70-80ระเบิดได้เลยนะ ตัวเราเองต้องมีพอเราต้องพอมีความรู้ พอเรารู้ว่าแรงดันอย่างตอนนี้มันตึงมากเลยเพราะ34มันเลย มันร้อนอยู่ไง มันร้อน เราก็เติมเลยไป2 ปอนด์ที่บอก เพราะว่าเพื่อที่เย็นมันจะได้ลดลงมาเหลือ32แต่ที่เรากล้าเติมอย่างนี้เพราะว่าเราวิ่งในกรุงเทพ ความเร็วเราอยู่ประมาณ30 40 50มันเลยไม่แต่ถ้าต่างจังหวัดไม่ได้นะครับ ต่างจังหวัดคือ32กับ30สำหรับรถเก๋งนะ รถเก๋งที่ธรรมดาพื้นๆเนี่ย เราอย่าไปซัด ถ้าไม่ใช่รถบรรทุกเราอย่าไปเติมเยอะถึงขนาดนั้นทำให้ยางมันเสียเร็ว อุณหภูมิโดยประมาณอุณหภูมิภายนอก แถวแถวห้องเครื่อง มัน 35.5 ถ้ารถบางรถหรือเรามี thermo บางคนก็ดูอุณหภูมิรู้เนี่ยเห็นไหม เราถึงกล้าเติมแต่จริงๆ34ในความเป็นจริงมันเยอะไป แต่จริงที่บอกเราไม่ได้ออกต่างจังหวัด ถ้าต่างจังหวัดเราคง32พอการเติมลมเนี่ย บางครั้งเนี่ยอย่างปีเนี่ยมัน2019อย่างเงี้ย เราจะเติมเลย ระยะมันก็ 5-6 ปี 4-5 ปี19เดี๋ยว19ไม่ถึง ตัวเลขกลมๆก็ประมาณเข้านี่24ก็ประมาณเข้าปีที่5แต่ยางเก่าเก็บ ไม่ค่อยได้ใช้ อย่างเงี้ยเติมอย่างเงี้ย แล้วก็ควรระวัง อย่างเราเติม32เนี่ย แล้วก็อย่าเลยพยายามอย่าเลย30ถึง32อย่างที่กล่าวมาคันนั้นที่กล้าเติม34เพราะมันเป็นยางใหม่เอี่ยมยางใหม่มาก อย่างคันนี้ระยะประมาณก็ประมาณ เข้าปีที่5แล้วก็ควรจะเติมอย่างที่บอก30ก็พอ30ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่ในกรุงเทพ เราก็เติมสัก32โอกาสเนี่ยถ้า3-4 ปีขึ้นไปเนี่ยอย่างที่บอกบางทีปีกว่าๆ2 ปีตัวนี้มันจะขาดเลยนะแล้วน้ำมันจะรั่วจากทางเนี้ย คนส่วนใหญ่ถ้าไม่ทราบก็ ไปเปลี่ยนยางเลยบางทีบางคนเขาไม่รู้ขี้กลัวอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ยางรั่วต่างๆจะมารั่วมาจากอันนี้ เป็นเรื่องสำคัญ เบื้องต้นที่ข่าวมาเบื้องต้นพวกนี้ การใช้ยางเราก็บางทีเราต้องดูถึง อายุ ของยางด้วย อากาศร้อน กับอากาศเย็น หลักการมันก็คล้ายถ้ารถยนต์นี่นะเกี่ยวหมดเลยนะเกี่ยว สัมพันธ์กับอากาศหน้าฝนหน้าที่เติมน้ำมันนั่นแหละ ถ้าเราดูตั้งแต่ท้าย ดูมาเกี่ยวกับน้ำมันนะเราก็จะทราบว่า มันคล้องจองกันหมดเลย เติมหม้อน้ำเติมน้ำมันหม้อน้ำ เติม ไอ้พวกน้ำมันเครื่องอะไรเติมพวกนี้จะวัดระดับบางทีมันต้องเติมตอนเย็นยังไงตอนที่ว่าอากาศเย็นๆน้ำมันเครื่องเย็นๆเนี่ยหลักการเหมือนกันหมด ซึ่งถ้าจะเล่ากันมาแล้วมันยาวมันไม่จบ เบื้องต้นตอนนี้เราเกี่ยวกับยางเราก็เอาตรงนี้ที่บอก อากาศ เย็นเราเติมตรงเป๊ะ ที่ว่าอย่าให้ก่อนแดดที่ว่าจะร้อนอย่างเงี้ยเราเติมตรงเป๊ะเราไม่ต้องเติม เลยแต่ถ้าอากาศ เลย ถ้าเราวิ่งอากาศร้อนจัดเราวิ่งต่างจังหวัด พอเราวิ่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็เติมเอาพอดีก็พอเพราะมันขยาย เราเติมอยู่เท่าไหร่ก็เอาพอดีไม่ต้องเลยแต่ถ้าในกรุงเทพเราเลยได้เลยทักที่บอกตามในคลิปอะครับ